สุดยอดอลังการความยิ่งใหญ่บริการประทับใจใส่ใจท่านเจ้าภาพทีมงานภูศรีเจริญซาวด์ ทีมงานภูศรีเจริญซาวด์บริการเครื่องไฟขยายเสียงในงานพิธีต่างๆทั่วไปพร้อมเครื่องปั่นไฟไฟประดับแสงสีเสียงเต็มระบบมาตรฐานทันสมัยด้วยระบบเสียงของประดิษฐ์เจริญซาวด์ สนใจติดต่อทีมงานภูศรีเจริญซาวด์ไปประดับเกียรติในงานพิธีของท่านติดต่อได้ที่บ้านหนองจิกหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งพงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีหรือติดต่อคุณอาร์ตโทร 093-193-4543 และอบต.ติ่งโทร 093-543-2858 ทีมงานภูศรีเจริญซาวด์พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่ผิดหวัง